สวัสดีครับมะขามลีลานะครับ ทรงนอนๆทรง BONSAI นะครับตัวเนี้ย สวยๆนะครับ ดูความผิว เก่าและโบราณนะครับ ดูได้ครับ เทียบกับ ตัวน้องนะครับ น้องมีความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ ถึงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เทียบดูได้ครับ ผิวเก่านะครับโอแก่มากดูนะครับ ดูช่วงนี้สวย ใครบอกไม่เก่าครับเนี่ยดูนะครับ โบราณมากนะครับอ่า สังเกตที่ผิวนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับย้อยมาทางเนี้ย ทรงเอ็นชายนะครับอ่ะต่อให้ดูอีกด้านนะครับ ได้นะครับอ่าสวยงามครับต้นมุมนี้สวยมากนะครับ สังเกต ให้ดูนะครับนี่ กิ่งเรายังตัดออกไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ล่ม ในการขุดนะครับ เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนา สวยๆนะครับ สังเกตนะครับ ทรง เอ็นชายนะครับ อ่า ผมจะดูสันรากนะครับ สันรากนะครับ อ่า ดูมุมนี้ โอ้โห ใครบอกไม่เก่านะครับ เก่ามากๆนะครับ สันรากนะครับ เนี่ย ปุ่มประมาณหลายเมตรนะครับต้นเนี้ย นะครับ สันรากดูสวยไหมครับเออ ใครบอกไม่โบราณไม่ใช่แล้วล่ะครับ จะลองขึ้นไปไต่ต้นดูนะครับ อ่ะ ปึ๊บลากเขาแล้วนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ตรงสันนะครับ อ่า สวย มานะครับ อ่ะ ตรงนี้ดูด้านบนนะครับ